ตัวลูกเองหลังจากแต่งงานแล้วสามีก็ไม่สนับสนุนในการมาสร้างบารมีกับวัดพระธรรมกายเลย คอยหาเหตุที่มีปากเสียงและมีกิริยาที่ไม่พึงพอใจอยู่เสมอ บางครั้งถ้ามีพระจากวัดพระธรรมกายมาที่บ้าน สามีก็จะขับไล่ และพูดตะคอกใส่ หรือแสดงอาการให้รู้ว่าไม่ต้อนรับ ช่วงที่วัดมีข่าวยิ่งทำให้สามีไม่ชอบมากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ว่าเมื่อการเวลาผ่านไปวัดพระธรรมกายและหมู่คณะก็ยิ่งเติบโต สามีจึงเริ่มเอนเริ่มเอียงเริ่มให้ความสนใจ แต่ลูกก็ยังหวังอยู่เสมอว่าคงมีสักวันที่สามีจะเข้าใจ ในตอนแรกๆเขาเห็นลูกยกมือไหว้หลวงพ่อในดาวธรรมเขาก็หัวเราะ แต่พอฟังไปนานๆเข้าสามีก็เริ่มมีเหตุผล ซึมซับแล้วก็มีความเข้าใจในหมู่คณะมากขึ้น เขาก็มีจิตใจเลื่อมใสในสิ่งที่หลวงพ่อแนะนำ สังเกตได้จากการที่สามีบอกว่าหลวงพ่อพูดดีจัง เขาจึงเริ่มแอบนั่งสมาธิ วันไหนไม่ได้เปิดโทรทัศน์เขาบอกว่า อ้าวทำไมวันนี้ไม่เปิดหลวงพ่อล่ะ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งเขาได้ทำให้ลูกรู้สึกแปลกใจและก็ดีใจมาก เขาบอกให้ลูกเอาเงินไปสร้างพระธรรมกายจำตัวให้เขาด้วย และเขาก็ได้ถวายปัจจัยด้วยมือของเขาเอง พร้อมกับน้ำตาแห่งความปิติ ต่อมาเขาก็ขอให้ช่วยเอาสร้อยทองที่สวมคออยู่ ไปขาย แล้วก็นำเงินที่ได้ไปหล่อรูปเหมือนทองคำของพระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญองค์ที่สามที่ผ่านมา ก่อนที่สามีจะเสียชีวิตหนึ่งวันพระอาจารย์ที่วัด ได้มาเยี่ยมสามีของลูกทำให้เขาได้มีโอกาสถวายสังฆทาน และร่วมทำบุญหล่อพระประธานอาคารภาวนาด้วยถึงแม้ตอนนั้นสามีจะพูดไม่ได้แล้ว แต่เขาก็รับรู้และก็ยินดีทุกอย่างเกี่ยวกับบุญในการหล่อพระครั้งนี้ ตัวลูกเองเนี่ยรู้สึกดีใจมากที่สามีของลูกสามารถกลับใจได้ ถึงแม้จะเป็นช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตเขาก็ตามค่ะ การที่สามีขัดขวางการทำความดีของลูก และที่เขาเคยพูดไม่ดีไว้กับวัดส่งผลให้เขาอย่างไรหรือไม่ บุญใดทำให้สามีเข้าใจหมู่คณะในช่วงท้ายของชีวิตเขาตายแล้วไปไหนคะ ได้ฝากอะไรถึงตัวลูกและลูกสาวบ้างคะ มาฟังกันเลย สามีตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองขนาดย่อมๆของชั้นจตุมหาราชิกาสายยักษ์ มีเขี้ยวยาว และปากเหม็นเหม็น ปากค่อนข้างเหม็น ที่ไปเป็นเทพบุตร สายยักษ์ก็ได้บุญที่ทำในช่วงท้ายมาปิดอบายให้ และที่ปาก ค่อนข้างเหม็นเหม็น เพราะวจีกรรมที่ด่าว่าผู้มีศีล นี่ด่าว่าผู้มีศีล ด่าว่าวัด เออ เพราะความไม่รู้แท้ๆเลยหืม เนี่ยผู้มีศีลก็ไม่ได้ไปแช่งอะไรอะไร แต่พอตัวทำเขาวิบากกรรมเห็นไหมจ๊ะเขาเซตโปรแกรมว่าจงด่า มีความเห็นผิดไม่เข้าใจว่าผู้ที่มายืนอยู่ตรงหน้านี้คือเนื้อนาบุญอายุพระศาสนา นี่ก็เป็นขอทานมั่งกำลังจะมาขอเรา เอาเปรียบ สังคมอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็นึกว่านี่สมมุติเอานะที่ต่าง อะไรต่างๆนานาเนี่ย นี่ที่ต่างเอา ไล่มั่งว่ามั่ง เวลาพระไปบิณฑบาตอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นวจีกรรมถ้าไม่มีบุญ ทำเอาไว้จะไปอบาย แต่นี่บุญช่วงท้ายยังปิดอบาย เกิดมาผิวก็ยาบหยาบ ถ้าหมุนเวียนมาเป็นมนุษย์ใหม่ แล้วก็กลิ่นตัวกลิ่นปากเหม็น ตอนนี้ซาบซึ้งเรื่องบุญบาปมากจ้ะ แล้วก็นึกย้อนเสียดายเสียดาย ว่าไม่น่าด่าว่าผู้มีศีลเลย แล้วก็อยากได้บุญเพิ่มมากขึ้น จะทำบุญยัดด้วยยาอมส่งไปให้นะก็ไม่หายเหม็นนะ ไม่เกี่ยว เดี๋ยว เอายาอมมาบอกถวายพระบอกช่วยเป็นไปรษณีย์ส่งให้หน่อย ต้องบุญใหญ่ ต้องทำบุญใหญ่ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว และต้องการให้ตัวลูกและลูกสาวอุทิศบุญไปให้อีก สามีได้รับบุญที่สร้างสร้างพระประธานแล้ว อุทิศบุญไปให้แล้วด้วยความปิติใจ ก็ทำให้ อากลิ่นลดลงจ้ะสภาพทุกอย่างดีขึ้น ลูกถูกสามีขัดขวางไม่ให้มาวัดสร้างบารมีตลอดเพราะ ชาติในอดีตก่อนเจอหมู่คณะก่อนเจอนะก่อนเจอ ไม่เข้าใจหมู่คณะเลยนะ มีข่าวที่สื่อเขาลงมานี่นะ สื่อสมัยก่อนก็ก็ก็คล้ายๆอย่างนี้นะพูดกันต่อๆกันไปต่างๆพวกที่ไม่ชอบวัด ได้รับจ้างมาด่ามั่งอะไรอย่างนั้นนะ อิจฉาริษยาบ้าง ไม่เข้าใจจริงๆบ้าง ก็ได้ห้ามคนที่จะมาสร้างบุญกับหมู่คณะ เธอจะไปเลยวัดนี้รวยแล้วไปสร้างวัดจนๆเถอะ เธอจะไปเลยวัดนี้ลงข่าวนะ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แต่ว่าต่อมาภายหลังเปลี่ยนใจ เพราะพอมา ศึกษา ก็เข้าใจ พอมาเข้าวัดก็เข้าใจ จึงได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะ วิบากกรรมที่เคยห้ามคนมาสร้างบารมีนี่แหละจ้ะ จึงดึงดูดให้มาเจอสามีเช่นในปัจจุบันที่ห้ามเราทำบุญนี่แหละ